บัดนี้วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจนะสุวัสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายาวา ภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสสุมนาภวันตุ อโทปิสักกัจจังสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามเมถะพันเต เมตตังกโรธมานุสียาปชายะทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทะ วาหุลังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอะมะยัง พะปณีตัง ยะทะยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะส มัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตระกัญญมาหุ สมาธินาเตนะ ส โมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย ปุคคลา อัตตะสะตัง ปะตัสปสัฏฐา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุคตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตา มนสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เอปติปตา อะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชฌมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุภิ วาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุ ริสังวทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัปปมตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสะทัสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพัตตังวาปิ ยะทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิวิ จตุหะปาเยหิจวิปมุตโต ชะจากิฐานานิ อะภัพโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะจะ ปฏิชะทายะ อภัพพะอภัพพตา ทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนปะคุมเพยะถา ผุสสิตักเค คิมหานะมาเสปฐมัสมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิง ปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโล อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวสมิง เตขีณพีชาอวิรุณละอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาตะอาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอธิตังกินจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงภิกขเว อธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรณเนนะโสภิเกปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ คานังอธิตังคันธาอธิตาคานะวิญญาณังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิโต ยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชิวหาอทิตตาระสาอทิตตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ กายโยอทิโตโปฏฐัพพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ นะ มโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังทุก ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายะปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโปฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยัง กะตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิธมโวจะธัมภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากระนัสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสสะอนุปาทายะ อาสอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตระตะโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะอนายิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอมังเวรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินาจะลัพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนามา เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะละภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmā hi tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpe netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ.
ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพาวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิธมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนปัจจวัคคิยานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ